อุ้ย ปลากระดียังมาหลายแต่ปลากระเดิด สวด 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 แม่มันนี่กุ้งกะหลายพี่น้อง กุ้งกะหลาย ปลากระเดิดกะหลายพุ่นน่ะ อุ้ย ปลากระเดิด อุ้ย กุ้ง มีพี่น้อง อุ้ย พุ่นน่ะ เอ๊ะ สุดยอดเลยครับผม <laughs> พุ่นน่ะ มีเหยื่อสูตรนี้ครับผม ไว้ใจได้
สูตรเด็ดครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ด สูตรเด็ดอีกแล้ว หัวอาหารปลาดุกครับผม แล้วก็รำครับผม แล้วก็น้ำปลาร้าครับผม ขั่วครับผม ขั่วให้ไหม้ให้หอมเลย นี่ สูตรดักกุ้ง นี่พี่น้องเอ้ย หอมไปห้าบ้านแปดบ้าน ขั่วเลยครับให้ไหม้ นี่ อบไว้อีกจักหน่อย สูตรดักกุ้งสูตรนี้แจ๋วแน่นอนครับ นี่ ขั่วได้ที่เลยครับผม แห้งไหม้แห้งดีครับผม หอม โอเค สูตรนี้สุดยอดหอม แต่ว่าปลาอยากเข้าแน่เด้อครับเด้อ ปลานิลน้อย ปลากระเดิดน้อยเข้าดี มันหอมปลาร้า ขั่วเรียบร้อยห่อเลยครับ จังซี่ โอเค แค่นี้แหละครับผม เอาไปแขวนไว้ในมุ้งเฮาเลยครับผม สวัสดีครับ โอ้ยติดมอเตอร์เวย์พี่น้องติดมอเตอร์เวย์เสียงดัง มายามกุ้งพี่น้องดักกุ้งไว้10หลังครับผมกับสูตรเหยื่อเด็ด ผสมน้ำปลาร้าเนาะเด็ดแน่นอนครับผมหมายนี่มีรุ่นครับผมมีรุ่น <laughs> ไปลุยครับลุย หมายมอเตอร์เวย์ชลบุรี หลังแรกครับหลังแรก แต่ว่าหมายนี่มัน ปากกระเดิดมันอยากหลายเนี่ย อ้วนนะเว้าแล้วก็อุ้ย สวดบ่สวดบ่อุ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ อุ้ยสวดเลยครับผม นี่ ปากกระดีก็หลายพี่น้องบุญนะปากกระเดิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย กุ้งออกกุ้งออกกุ้งออก โอ้ยโอ้ยกุ้งออก โอเคครับผมไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังที่สองครับผม10หลังเดี๋ยวสิพารุ่นทุกหลังเลย สวดบอสวดบอ โอ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้หลังนี้กุ้งฝอยหลาย หลังที่สาม อุ้ยปากกระดียังมาหลายแต่ปากกระเดิด สวดสวดสวดแม่มันนี่กุ้งกระไหลพี่น้อง กุ้งกระไหลปลากระเดิดกระไหลพี่นะ หอมปลาล่าใส่แล้วเพิ่นใส่น้ำปลาล่ามันหอม ปลากระเดิดสีเขาพี่น้องพี่นะ อุ้ยโอเคเลยโอเคเลย นี่หลังที่สามครับผม ไปรุ่นต่อไปเพื่อความรวดเร็วครับผม หลังที่สี่ครับผม อุ้ยปลากระเดิดอุ้ยกุ้ง มีพี่น้อง อุ้ยไปนะ เอ๊ะสุดยอดเลยครับผม <laughs> พูดหน่อย มีเหยื่อสูตรนี้ครับผมไว้ใจได้ หอมกลิ่นปลาร้า โอเคโอเคไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับผม หลังที่5ครับผม สวดอีกแล้วปากกระเดิดนี่มันนี่ อุ้ยขันปากกระเดิดบ่เขากุ้งขึ้นสิคักพี่น้อง พูดนะ อู้ย ถึง อุ้ยทั้งกุ้งทั้งปลากระเดิด มาลองเมืองหลังนี่ดูหลังเลิกๆด้วย อยู่เลิกๆปากกระเดิดสิเขาวะ เอาอีปูปูหนึ่งตัว กุ้งพ่อได้อยู่ครับผม โอเคครับผม หลังที่8ครับผม ชวดบอหลังที่8โอ้เต็มเต็มครับผม นี่ สวยงามครับผม อุ้ยนี่ สุดยอดเลย โอเคครับผมกุ้งใสกุ้งงามขนาดครับผม เห็ดกุ้งเต้นได้เนาะ ไปอีก2หลังสุดท้าย เหลือ2หลังอยู่พุ่นครับผมเดี๋ยวผมลงไปยามกันเด้อ มองเลิกๆพุ่นครับผมมันเป็นเกาะมองนั่นเป็นเกาะล่องใส่เบิง สองหลังสุดท้ายพี่น้อง บ่มีเลย น้ำเลิก โอ้ มาชมผลงาน 10 หลัง สองหลังบ่เข้าพี่น้อง สองหลังสุดท้ายบ่เข้าเลย ดักน้ำเลิก <laughs> นี่ โอ้ ทั้งกุ้งทั้งปลากระเดิดเลยมื้อนี้ อุ้ย เทิงกุ้งเทิงปลา พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย สวดสวด เดี๋ยว ขอคัดปลาคัดกุ้งออกก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งกุ้งงามๆ ครับผม คัดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ปลากระดี ปลากระเดิด กุ้งครับผม สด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  ก้อยครับก้อย พุ้นน่ะ ส่วนปลากระเดิดครับผม โยนขึ้นหลังคา ตากแดด ไว้ทอดกรอบๆ <laughs> โอเค สูตรเหยื่อเอาไปเฮ็ดตามเด้อครับเด้อ บ่หมานหน่อยก็หมานหลายครับผม คลิปนี้ บายบาย